สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนายอรรถพล ตานีนะครับ เลขที่หกนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อเพาะพันธุ์ไม้โดยการ เอ่อปะตัดชำติดตาเสียบยอดแล้วก็ทาบกิ่งนะครับ เราจะเริ่มจากการทาบกิ่งก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะทาบกิ่ง ก่อนนะครับโดยการที่เราเอาไม้ปุ๊บใส่นะครับ ใส่อย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะเฉือน เขี่ยคัตเตอร์ไม่คมอ่ะพักก่อน แล้วก็เฉือนนะครับลงไป
ขอให้กิ่งหักไอ้สัส
ไอ้ดัดคัดเนี่ยครับแล้วก็จะใช้กิ่งอีกอันนึงครับเฉือนเหมือนกันเลย นี่ครับ วางทางครับใช้เทปพัน ตัดไปตอนเทปพันเทปเสร็จเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะได้แบบนี้ครับต่อไปเราก็จะมา เอ่อเสียบยอดกันนะครับ การที่เราใช้กิ่ง เนี่ย ลองตัดนี่ออกไปก่อน แล้วก็ผ่า
เข้าได้ยังวะ
นำใบ
เราจะหาให้เป็นหัวแหลมอย่างนี้นะครับทุกคนนะครับ
ครับ ครับแล้วก็เสียบ ครับแล้วก็เทปพันตัดไปตอนพันเสร็จนะครับ มา พักกัน เอาไปทำอะไรต่อวะ ทาบกิ่งแล้วตัดชำทาบกิ่ง
ติดตา
ติดตาทาบกิ่งติดตาตัดชำเสียบยอดทาบ ติดตา ตัดชำตัดชำไหมอะ ตัดชำคือเหี้ยอะไรวะ นี่ครับก็จะผ่าตาออกครับอันนี้การตัดการติดตานะครับ ปึ๊บ อ้าวเหี้ยกันเลยไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ จากนั้นนะครับแล้วก็มา วางปุ๊บ แล้วก็เทปพัน ตัดไปตอนเทปพันเสร็จครับ เอาละครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการตัดชำนะครับ เราก็กรีดกลางถุงไปเลยครับ สัตว์ตูตบ นี่ครับเอาเข้าไปยัดลงไปครับ อุ้ยน้ำคำแตก ตัดออกตัดออกตัดออก
ไม่ตัดครับผมไม่ตัด
ตัดตัดเสียงออกตัดเสียงออก
ไม่ตัดไม่ตัด
ครับก็เทปพัน <coughs> ตามตอนเทปพันเสร็จนะครับ นะครับพอพันเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตามานี้ครับโอเคครับ จบการ เพาะพันธุ์เท่านี้ครับผม